ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังใจทุกดวงของแฟนๆที่ยังให้ความรัก ให้ความอบอุ่นและก็ให้กำลังใจ ทุกดวงของแฟนๆนั้น มันซึ่งเปรียบ น้ำทิพย์จากสวงสวรรค์อาจจะทำให้สายันได้มีโอกาสอยู่รับใช้แฟนๆต่อไปก็ได้ หรือไม่ก็ ถ้าโชคร้าย ก็อย่าไปคิดอะไรนะครับ คนเรา เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา หลวงตาแป๊ะโดยเฉพาะแล้วพี่ว่ามีความรู้สึกว่า คนเรารู้วันเกิดแต่ไม่สามารถจะรู้วันตาย ฉะนั้นถ้าเกิดว่า บุญ กุศลที่พี่เป้าเคยสร้างเอาไว้มามากมายเยอะแยะถ้าเกิดว่า ยังมีหลงเหลืออยู่บ้าง ยังมีหลงเหลืออยู่บ้าง ที่เคยทำบุญแต่ไม่เคยสร้างภาพ ไม่เคยบอก นักข่าวไม่เคยแจ้งเป็นข่าวไม่เคยทำข่าว ฉะนั้นพี่เป้าก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเกิด บุญกุศลเรายังพอมีโดยเฉพาะที่มีนั่นคืออาจจะหลวงตา ยมทูตยมบาลอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็ อาจจะคิดว่าถึงเวลาแล้ว คนที่ชื่อสายพูดถึงโยมบาลโยมบาลหรือยมทูตท่านท้าวสุวรรณอะไรเงี้ยอาจจะมองดูแล้วว่าสายันยาอาจจะถึงเวลาแล้วแต่พอไปตรวจ บัญชี ผลปรากฏว่าเฮ้ย ทั้งยมบาลยมทูต บอกว่าเอ๊ะไอ้คนนี้มันยังเคยทำบุญกุศลไหมมันจะ เล่าอะไรให้ฟัง แบบ ไม่ใช่โจ๊กเป็นเรื่องจริงนะครับ หลังจากที่ผมเข้าโรงพยาบาล เนื่องจากว่า ผมรอมา หลายวันแล้วแถลงข่าวแล้วก็รายงานให้กับสื่อมวลชนทั่วประเทศได้ทราบหมอก็ถามสายันว่า เป็นยังไงมีความรู้สึกยังไงบ้างบอก พี่เป้าสายันก็เลยตอบไปว่า ประทับใจมากๆ อ้าวก็ผมก็ประทับใจว่า คือผมรอคอยมาตั้งไม่รู้กี่วันแล้วตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมเป็นมะเร็ง ผมก็เลยว่าไม่รู้ถ้าคุณหมอไม่บอก ก็เลยบอกคุณหมอ ฉะนั้นมาวันนี้ก็จึงแห่ง ชมรมสายันยามิตรเพลงของสายันยา นะครับทุกคนมีใจเข้มแข็งอย่างพี่เป้า พี่เป้าจะสู้ จน ลม
วันนี้ได้รับเกียรติจาก ร้องเพลงก่อนเลยนะ
โอเคโอเคโอเค
มีผู้จิตเมตตาที่จะมอบ คุณนายดวงไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิดของคุณสายันสัญญาส่วนจะเป็นวันอำลาขวัญใจคนเดิม
อย่าง ยนต์อย่างนี้มันมาพังแล้วมันไม่ถ่ายก็พวกนี้ถ่ายไม่ได้
มันไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะผมมายืนตรงนี้นะครับผู้ชมคงไม่แปลกใจเหมือนครั้งอื่นที่ผมยืนอยู่ที่วัดแล้วก็สถานที่ต่างๆนะครับวันนี้ผมยืนอยู่ที่ข้างหลังจะเป็นม้วนเทปของพี่เป้าหรือคุณสายันสัญญานะฮะ กับคุณพี่โอนี่ก็คือเป็นแฟนคลับนะฮะตัวจริงเลยนะครับที่ท่านสะสมไว้เนี่ยมหาศาลนะครับแต่ละชิ้นแต่ละอันเนี่ยถ้าเราไม่ตั้งใจหรือไม่เก็บหรือไม่รักเนี่ยนะฮะแค่3ชิ้นนะฮะปีเดียวก็หายแล้วครับหาไม่เจอหรอกครับอันนี้ท่านเก็บไว้เป็นพันๆอุปกรณ์ต่างๆของพี่เป้านะฮะ เดี๋ยวเรามาฟัง พี่โอพูดว่าความรู้สึกกับพี่เป้าแล้วเก็บสะสมไว้ของพี่เป้าเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม
ผมจะรู้ว่าแฟนเพลงต้องการอะไร
ใช่
พูดไหนตัดไว้แค่นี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 ้ใช่ไหม
ว่าพี่ ไปเท่ากับแฟนเพลงคนหนึ่ง
ผมชื่อทวีศักดิ์อินทรปานนท์ชื่อเล่นชื่อโอครับเป็นแฟนพันธุ์คิดว่าแท้ๆของพี่เป้า สะสมของติดตามผลงานมาประมาณ40ปี ของทุกสิ่งทุกอย่างในห้องนี้คือเก็บด้วยกำลังทรัพย์ของเราติดตามหา ค้นหาศึกษาข้อมูลต่างๆ ของในห้องนี้ไม่ต่ำกว่า 10,000 ชิ้นที่ผมเก็บรักษามา การชื่นชอบของพี่เป้าคือ ชอบในอารมณ์เพลงเพลงผิดหวังเพลงอกหักการทำงานของพี่เป้าละเอียด และเพลงทุกเพลงฟังได้บางทีหนึ่งม้วนเนี่ยมี10เพลง12เพลงดังทุกเพลงก็จะหานักร้องยากนักร้องบางคนแค่ดังแค่ม้วนละเพลง แต่ของพี่เป้าบางม้วนนี่ดังทุกเพลงและเดือนหนึ่งออกมา10ชุดคือ ชุดนี้ดังๆไม่สุดเอาชุดหลังดันเข้ามาอีกแล้วเพราะความยิ่งใหญ่ของเขาการทำงาน และการแสดงหน้าเวทีอย่างผมนี่เคยดูมาประมาณ 50-60 ครั้ง วงอื่นเข้าฟรีไม่ได้ ไอ้เข้าฟรีได้หมดทุกวงแต่คือวงพี่เป้าจะมาตรฐานสูงเอาหางบัตรแลกกับเก้าอี้คนไหนยืนคือคนนั้นเข้าฟรี จะมีสอหอไปด้วย และบางเพลงเนี่ยตอนที่ผู้เสียสละดังมากๆเนี่ยคืนหนึ่งถึงร้องถึง3ครั้ง วิกแตกแล้วแตกอีกแตกทีเมื่อก่อนพ่อผมเป็นกรรมการอยู่วัดอินทรามตลาดภู วิกแตกถึง 5-6 รอบจนไม่สามารถที่จะซ่อมได้ต้องเปิดให้คนดูฟรี รายได้สมัยก่อนวัด 280,000 แต่พุ่มพวง 50,000 ยอดรัก 30,000 ฝ่า ห่างกันเยอะแล้วครับจะเป็นอย่างนี้ในแถบนั้น
สายันเท่าไหร่นะ
280,000
โอ้โห
แล้วก็พุ่มพวงตอนนั้นลองมาได้ 50,000 ฝ่ายอดรักได้ 30,000 ฝ่า ยุคแรกๆก็คือเพลินพรมแดนจะแข่งกับพี่เป้าแล้วหลังเพลินพรมแดนก็เริ่มแก่ลงแก่ลงก็เลิกไปกันนี้ก็เป็นพี่เป้า สมัยก่อนก็จะมีชิงรายได้อยู่2วงวงเพลินพรมแดนกับพี่เป้า
ครับเพลงชุดไหนเนี่ยที่พี่ว่าชอบมากที่สุดฮะ
ถ้าเป็นเพลงก็ชอบน่าจะเป็นคิดถึงอุบลอะไรพวกนี้นะครับยุคนั้น เพราะตอนนั้นโทนเสียงแกจะสูง แกร้องเพลงใส่อารมณ์ บางลูกบางเอื้อนลูกเอิดลูกเอ่ยหยอดเพลงนั้นคำนี้อะไรต่างๆ พี่เป้ายุคแรกๆก็เหมือนถึงมีละพินอยู่หน่อยนึงมีสอนคีรีนิดนึงติดอยู่ปลายเสียงนะแกก็จะเหมือนฟังแล้วจะมีอารมณ์
อ๋อพี่
สอดใส่อารมณ์เพลง
พี่ตามพี่เป้ามาเนี่ยอายุตัวเองเนี่ยประมาณเท่าไหร่
ตามมาตั้งแต่10 กว่าขวบ ก็ติดตามมาตลอด
10 กว่าขวบตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่
ตอนนี้50 ฝ่าครับ
โอ้ก็ตามมาหลายสิบปีเหมือนกันเนาะ
หรือตอนนั้นประมาณพี่เป้าอายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นพี่เป้าก็น่าจะ20ต้นๆ พี่เป้าน่าจะ20ต้นๆ
ส่วนมากถ้าเป็นต่างจังหวัดนี่เราไปที่ไหนตามไปเนี่ย
ก็ไม่ไกลจนเกินไปเพราะตอนนั้นเราก็ยังเด็ก แต่ก็จะดูแถวพันนกตลาดภูวงเวียนใหญ่ดาวคะนองที่เราสามารถไปได้นะ แต่ก็เมื่อก่อนก็จะมีทีมที่ตามนั้นเขาอาจจะอายุมากกว่าเรานะครับก็จะไปเป็นทีมเหมือนกันแฟนพี่เป้ามีเป็นหมื่นๆกลุ่ม อย่างชุดรถบัสเนี่ยนะเป็นรถติดแอร์มี40ที่นั่งอีก2คันมีรถตู้มีคอนวอยไปทีนึง10กว่าคัน
แล้วพี่ไปไงฮะตอนตามเขาไป
ก็ไปรถเมล์สมัยก่อนนะแต่ส่วนใหญ่จะดูวัดใกล้ๆบ้านนะเราจะดูทุกปีใช่ไหมวัดขุนจันทร์ตลาดภูวัดเวรุเฉลิมเกียรติดาวคะนองพันนก อะไรพวกนี้จะอยู่ละแวกไม่ไกลจนเกินไป
ไปคนเดียวอ่ะ
ก็ไปเป็นกลุ่มแล้วเมื่อก่อนก็มีกลุ่มพวกวัยรุ่นด้วยกันก็ไปสมัยก่อนค่าบัตรก็80 บาทก็ถือว่าสูง วงอื่นบางที30 บาทเองพี่เป้า80
เอาไปเสร็จอย่างเงี้ยอย่างเพื่อนไปด้วยเนี่ยเพื่อนเขาชอบไหมชอบพี่เป้าไหม
ชอบที่ไปก็ชอบเมื่อก่อนพวงมาลัย20 บาท แต่เมื่อก่อนพี่เป้าก็จะร้องทีหนึ่งแรกๆคือร้อง30 เพลง
อืม
มาหลังๆก็เลย 25
เอ๊ะ เอออย่างที่ผมถ่ายไปหัวเข็มขัดเนี่ยพี่ได้มาไงหัวเข็มขัด
ก็ขอพวกทีมงานบางทีก็ให้คนอื่นไปอย่างเงี้ย เราไปเยี่ยมไปอะไรเขาบอกเขามีนี่แล้วก็พยายามตื้อขอเขา
อ๋อ อืม
เสื้อบ้างอะไรบ้างพี่เป้ามอบให้ก็มี แล้วก็ขอทีมงานที่พี่เป้ามอบให้คนอื่นก็ไปรองเท้าอะไรแล้วก็ขอคนนู้นขอคนนี้มา เขาเห็นเราเก็บจริงเขาก็ให้มา ว่าเอามาไว้ที่นี่ดีกว่าใครอยากดูก็มาดู
ถ้าเราเก็บมาเยอะๆอย่างเงี้ยอยู่ในบ้านเราเนี่ยแล้วคนอื่นเขาจะมองว่าไงเอ๊ะ มันรกหรือเกะกะเราหรืออะไรหรือเปล่า
แต่บางคนก็ถามทำเพื่ออะไรนะมันก็เพื่อความสุขเราเหนื่อยงานมานั่งดูผมก็จะใช้เวลาอยู่ในห้องนี้ทุกวันหลังจากกลับจากทำงานมาก็มานั่งฟังเพลงเก็บนั่นทำนี่ถ่ายรูปนั้นเอารูปนี้ไปปริ้นอะไรคือทำทุกอย่าง
นี่ที่เราเก็บคือใจเรารักว่างั้นเถอะรักพี่เป้าว่างั้นนะ
ครับใจเรารัก เราใจเรารักเราก็ทำด้วยทุนตัวเราเองนะ แต่เราก็เสาะหาวางไว้พวกไหนใครก็มีอะไรเขาก็โทรมาบอกเราก็ไปซื้อเป็นรูปมั่งหนังสือเพลงมั่งเทปมั่งซีดีอะไรต่างๆแผ่นเสียง
พี่เคยซื้อของพี่เป้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแผ่นเสียงหรือสิ่งของพี่เป้าเนี่ยแพงสุดประมาณเท่าไหร่เคยซื้อต่อจากเข้ามาเนี่ย
ซื้อครั้งหนึ่งก็มีแพงสุดก็50,000 30,000 20,000 10,000อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง เขาเป็นเสียงพี่เป้าเดี๋ยวนี้ลูกสาวผู้การก็แตะหมื่นแล้วใช่ไหมกินอะไรถึงสวยก็ต้องมี5,000ขึ้นแต่ละแผ่นมันแพง อย่างที่ผมมีนี่ก็หลายแสนแล้วนะ มันแพง สมัยก่อนอาจจะแผ่น100 200อย่างเทปเนี่ยบางม้วนก็เป็นพันพันหนึ่งก็ยังไม่ขาย
โอ้มีตลาดเขาจะมาซื้อเหมือนกันเหรอไอ้ที่ของเก่าเนี่ยมีใช่ไหม
มีคนก็จะมาซื้อรูปอะไรมาทุกอย่างแต่ผมไม่ขายไงเราได้มาเราก็ไม่อยากจะให้คนอื่น
ใช่
อันนี้เห็นซ้อมมาเป็นครอบครัว รายได้ก็ซ้อจะเอาอะไรก็เราก็ให้แต่ถ้าเป็นคนอื่นเราจะมีอยู่แล้วว่าห้ามถ่ายรูป แต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันสูง คุณมาถ่ายไปพอผมจะหามาได้เงี้ย อันนี้เป็นช่วยเหลือครอบครัวเราก็อนุญาต
ชุดเก่าสุดหรือที่พี่เป้าออกมาชุดแรกนี่ก็ตามอยู่ใช่ไหม
ตามตอนนั้นผมยังได้ทันที่พี่เป้าร้องตอนนั้นพี่เป้าจะใส่ชุดสีขาวสมัยก่อนก็จะใช้แบ็คไลท์นะ แต่สมัยก่อนมุกเขาจะตลกออกมาก่อนมาหลอกคนดู พี่เป้าออกมาทีหลัง คนก็จะเฮว่านั้นตัวปลอมอะไรสมัยก่อนนะยังทันได้ดูแต่เราก็ยังเด็กกันนะ
ตอนพี่ตอนเด็กนั้นพี่เป้าเขาดังเพลงอะไร
ดังแล้วเนี่ยลูกสาวผู้การแหม่มปลาไล่ไล่ไล่ขึ้นมา แรกๆก็มีอยู่4เพลงหลังๆก็เริ่มเป็น10กว่าเพลง20เพลงไล่ขึ้นมา
ตอนนี้แกจากไปแล้วเราก็เป็นคนติดตามอยู่แล้วเนี่ยเรา คิดยังไงบ้างหรือแกมาตายแล้วมาหาแล้วบ้างไหมเราเก็บรูปแกไว้เยอะแยะอะไรประมาณนี้
แกก็คงไม่ได้หานะกระดูกเราก็มีหิ้งบูชาแกนะ ก็ไม่คิดว่าแกจะไปเร็วขนาดนี้นะก็จะนึกว่าแกจะน่าจะรักษาหายแต่ก็ไปเร็วแล้วก็เหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งในชีวิต แต่ก่อนก็ยังติดตามความเคลื่อนไหวของแกตลอดแต่เนี้ยเราติดตามแกไม่ได้แล้วก็มาติดตาม น้องเกดลูกสาวแทน มีข่าวข่าวอะไรเราก็เหมือนตัวพ่อเขานะ ตอนนี้ก็เก็บรูปน้องเกดต่อ พี่เปาก็ยังเก็บไปตลอดแล้วล่ะเราก็ยังเก็บไปเรื่อยๆ
อย่างเสื้อผ้าที่พี่มีอยู่เนี่ย นะฮะพี่ก็ สีแดงเนี่ยใช่ไหมพี่เขามอบให้กับมือเลย
ครับ พี่เป้ามอบให้กับมือ อย่างสีฟ้านี่อาจารย์เสกพี่เป้าให้อาจารย์เสกเมืองสิงห์อาจารย์เสกเขาก็มาให้ใช่ไหม ทั้งตัว นี่ก็เสื้อหนังของพี่เป้าเสื้อกั๊กตอนเปิดวงครั้งที่สอง ที่โรงละครนะ ก็มีรองเท้ามีอะไรอะไรต่างๆเราก็เก็บหมดนะ แม้แต่ถุงขยะบ้านแกเราก็เก็บขวดกระทิงแดงที่แกทานเราก็เก็บไว้เทียนวันเกิดแต่ละปีเราก็จะเก็บ ดินฝังศพไฟแช็กจุดในงานศพ อะไรต่างๆที่เราเก็บได้เราก็จะเก็บ
แต่เทปที่อยู่ข้างหลังพี่เนี่ยเรา ไปงานหรือไปเจอที่ตลาดเราก็ซื้อเก็บ
ซื้อซ้ำก็ซื้อซ้ำจะอยู่ข้างบนเราก็ซื้อไว้เอาไว้เผื่อหนึ่งเสียสองเอาไว้แลกเปลี่ยน อย่างเทปตอนนี้มีอยู่ประมาณ 2,000 ครับแผ่นเสียง 1,000 หนังสือพิมพ์ต่างๆนิตยสารก็ 1,000 รูปถ่ายประมาณ 10,000 แล้วก็หนังสือนิตยสารอะไรต่างๆครับก็ทุกอย่างของพี่เป้าก็มีหมด ซีดี 1,000 แผ่นครับประมาณของก็ประมาณ10,000 กว่าชิ้น
โอ้โห แล้วอย่างเทปเนี่ยพี่จำได้ไหมว่าอันไหนซ้ำกันนะซื้อมาเนี่ยจำได้ใช่ไหม
รู้ผมมองหน้าเทปปั๊บเราจะรู้เลย
รู้เลยว่าเรามีแล้วแต่เราต้องเอามาเพื่อ
ซื้อมาหนึ่งสำรองไว้เผื่อเสียสองแล้วก็ไว้เผื่อแลกกับเพื่อน
สมัยตอนพี่ติดตามเนี่ยพี่ป้าเขาออกปีละกี่ชุดฮะ
ปีนึงน่าจะมีถึง 20-30 ชุด
ก็หนึ่งปี
ก็หานักร้องยากที่จะออกได้ขนาดนั้นนะบางคน2 ปีชุดหนึ่งเนี่ยพี่เป้าเดือนหนึ่งที7 ชุด8 ชุด ชุกๆนะเพลงนี้ดังยังไม่สุดเอาเพลง ใหม่ออกมาโปรโมทอีกแล้วดังอีกแล้วดังอีกแล้วดังอีกแล้ว แล้วเมื่อก่อนใครจะสร้างบ้าน ให้พี่เป้ามีทุนหน่อยนะให้พี่เป้าทำเทปชุดหนึ่งให้ก็โอเคแล้วยังไงต้องขายได้
ชุดล่าสุดเลยก่อนที่ท่านยุบวงเนี่ยเราไปดูวงเขาแล้วเรา ดูไปดูไหม
ดูครับ เขาน่าจะวันที่เดือนพฤษภาน่าจะเป็นเดือนพฤษภา ปี330นะ หลังจากแต่งงานประมาณสัก6 เดือน แต่ก็มาเปิดยุคที่2ของมันพี่มณี
เราถือว่าเป็นคนสนิทแล้วเนี่ยแต่นี้ว่ามาถึงวาระสุดท้ายหรือกันก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยเคยได้คุยกับเขาแกว่าไงบ้างไหม
ก็ได้คุยช่วงพอแต่ช่วงอยู่โรงพยาบาลก็โอกาสมันก็ไม่ค่อยมีนะแกก็ต้องพักผ่อนต้องอะไรก็ช่วงที่ วันเกิดเจอตามงานเนี่ยก็คุยกันปกติแต่แกเคยพูดว่า กูนอนในห้องกูไม่ปิดประตูเผื่อกูเป็นอะไรยาม เผื่อยามมันมาเจอกูแกพูดไปตั้ง2 ปีก่อนที่จะป่วยแล้วนะแกคงจะพอรู้ตัวแล้วล่ะผมว่านะ ตอนที่แกอยู่ SK แกจะบอกว่ากูนอนกูไม่ปิดประตูหรอกเผื่อกูเป็นอะไรยามจะได้เห็นกู แกพูดไปประมาณสัก2 ปีแล้วก่อนที่จะมีข่าวว่าป่วย
แสดงว่าพี่ต้องชอบทุกเพลงที่แกร้องอ่ะ
ครับทุกเพลง เนี่ยเพลงแปลกๆที่คนไม่เคยได้ยินอยู่ด้านหลังนี้เป็นพันเพลงนะ ที่ผมมีอยู่เนี่ยนะ เพราะบางเพลงเนี่ย ชุดหนึ่งมันดัง3 เพลง4 เพลงแต่อีก6 เพลงมันไม่ดังคนก็จะไม่ได้ยินเนี่ยตอนนี้อยู่ที่นี่เป็นพันๆเพลงที่คนไม่เคยได้ยินนะ ก็หานักร้องยากที่จะดังเป็นพันๆเพลง ในโลกเลยไม่ใช่ในประเทศอะ ใครที่จะมีเพลงดังระดับนี้ยาก ถ้าเป็นสื่อลึกๆนี่ต้องมีดังถึงพันกว่าเพลงแต่ถ้าเกิดคนไม่ได้มาติดตามพี่เป้าลึกก็ต้องมีดังหลายร้อยเพลง ก็หายากที่นักร้องคนหนึ่งที่ว่าจะดังได้ขนาดนี้ ก็จะเสียดายแกเนาะเหมือนนั้นแกก็ยังสร้างสรรค์ผลงานเพลงได้เยอะ ถึงเสียงแกจะแหบแห้งแต่เสียงแกมีเสน่ห์ปลายเสียงจังหวะจะโคนแกรู้จักหยอดรู้จักอะไรปลายเสียงแกจะ เพราะแหบแต่เพราะ
อืม เอาเลยไหม
คุยอะไร
มันก็นั้นเราก็ไม่เราก็นะบางอย่างเราก็ไม่อยากไปยุ่งเขาเราก็เฉพาะเราเป็นแฟนคลับอะเนาะสบายใจ ลึกๆเราก็จะไม่ถาม ช่วงเราสะสม นี่กรรมหนึ่ง นะ เออพี่เป้าเคยมานี่ไหม
แกจะมาหลายครั้งแล้วแต่คือเรายังไม่พร้อม ก็ตั้งใจว่าจะเปิดเป็นทางการนะ ทำเป็นทางการตั้งเวทีเลี้ยงโต๊ะจีนนะว่าแต่มันก็ยัง เรายังไม่พร้อม
แต่ เราเคยบอกแกไหมว่าเราสะสมขนาดนี้
แกเคยดูรูป สมัยก่อนผมทำเป็นห้องสายันพอแกเห็นรูปก็บอกอุ้ยไม่ใช่ห้องแล้วนี่มันพิพิธภัณฑ์แล้ว เราก็เลยจะเปลี่ยนจากคำว่าห้องมาเป็นพิพิธภัณฑ์ฉบับมินิ ตั้งแต่นั้นมาแกก็รู้ว่าเราสะสมของแกแล้ว
โอเค ได้อยู่ได้ใจความอยู่ มีอะไรไหมพี่พูดได้นะมีอะไรเกี่ยวกับพี่เป้าเราชอบเขาแล้วใครเราคุยปกติ
เออคุยอะไรกับแฟนเพลงอะไรเงี้ยเผื่อเดี๋ยวเผื่อซีดีนี่มันออกไปพี่คุยได้เลยอ่า
ก็คือพิพิธภัณฑ์นี่เราเปิดให้ชมฟรีอยู่แล้วถ้าใครอยากชมอยากดูเบอร์โทรศัพท์นะก็โทรมาครับเพราะนี่เปิดตลอดอยู่แล้ว นัดกันวันไหนก็ได้ เราอยากให้มาชมมานั่งคุยกันนะ
เบอร์โทรศัพท์อะไรพี่
มาดู 0897864624 ครับ นะครับคุยได้ตลอดเวลาแล้วเราก็นัดกันแล้วก็มาเจอมานั่งคุยทานน้ำทานข้าวสิ่งไหนที่ท่านเคยเห็นลืมไปแล้วพอมาเจออ้าว นี่ชุดนั้นฉันมีชุดนี้อันนี้ฉันมี
เหมือนแลกเปลี่ยน
นึกถึงบรรยากาศเก่าๆ
สายตายจากไปหมดนะ คุณเสืออิสระเขาใช้ปกเดียวกับนี่อยู่นะ ใช่ไหม กับน้ำตาอีสานนะรูปอ่ะนะ
รูปบางทีมันใส่ไปแบบนั้น เขาก็ใส่แต่หลังๆมันก็เริ่มเอารูปเก่ามา
เปลี่ยนอัลบั้มเพราะไปเร็วอ่ะนะ ผมก็ดูเอ๊ะทำไมชุดนี้มันซ้ำเพราะเสื้อผ้าทำไมเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
บางคนเขาก็ไม่ไปถ่ายปกใหม่เอารูปเก่า
เลย
ยืดขยายใส่ตัวหนังสือใหม่อะไรไป ใช่ไหมครับสมัยก่อนโฆษกแกก็ดังมาด้วยทุกคนนะ
อืม ครับ